มาชมบรรยากาศเด้อค่ะเด้อพุ่นนะ หญ้าก็งามงามเด้อ โอ้ยายแลจะทำไหวไหมเนี่ยเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อน คุณยายไม่อยู่ค่ะ ถึงไงถึงยาวมึงเนี่ยเพื่อนเพื่อน พูด สวยงามมากค่ะ แต่หน่อไม้ค่ะโอ้ยเป็นต้นเป็นลำมาได้เพื่อนเพื่อน ในที่ไรจะได้เห็น อำหนึ่งไว้เนาะค่ะเพื่อนเลย เป็นไรยังไม่มีเวลาเลยค่ะ ต้นข้าวกำลังเตกโกเตกใบงาม สวยงามมากค่ะ นี่หน้าหน่อไม้เนาะค่ะน้องคุณยายกับหน่อไม้เนี่ยเราให้ชม คุณยายสอนหน่อไม้มันหลาย แต่หน่อไม้ค่ะโอ้ยเป็นต้นเป็นลำมาได้เพื่อนเพื่อน ในที่ไรจะได้เห็น อำหนึ่งไว้เนาะค่ะเพื่อนเกิดดีขนาดเลยค่ะเด้อ เกิด เมื่อก่อนนี้น้อยๆกับเพื่อนเพื่อน ยากหลานน้อยเนาะค่ะเนาะยายไรแบบ จะทำยังไงเสียดายเด้เพื่อนๆ น่าเสียดายค่ะพุ่นน่ะ ยายตัดลงเด้อค่ะเด้อตัดหนึ่งไว้เนาะค่ะเนาะจะมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งทำไมคุณยายไรเด้อค่ะเด้อ โอ้ยพายุกระหน่ำ น้ำ เยอะมากเยอะเลยเยอะมากค่ะน้ำค่ะพุ่น กบก็ไปเบิดละค่ะเพื่อนๆคุณยายไรบ่อยู่กบกบ ดีจ้าเพื่อนๆสวัสดีเด้อเพื่อนๆ อาจ้าคุณยายไร ข้าแต่ยากหลายเนาะเพื่อนๆยากก็งามงามเพื่อนมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งทำไมคุณยายไรเด้อค่ะเด้อ โอ้ยพายุกระหน่ำ น้ำมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งทำไมคุณยายไรเด้อค่ะเด้อ โอ้ยพายุกระหน่ำ น้ำจะทำยังไงเสียดายเด้เพื่อนๆ น่าเสียดายค่ะพุ่นน่ะ ยายตัดลงเด้อค่ะเด้อตัดหนึ่งไว้เนาะค่ะเนาะจะที่สะคุณยายไรเพื่อนๆ โอ้ยคุณยายไรเขาจะออกจากโรงพยาบาลนะค่ะเนาะ พาลูกสาวไปคลอดลูกมาดูหน่อไม้คุณยายไรเด้อ ยากหลานน้อยเนาะค่ะเนาะยายไรแบบ เพื่อนๆ คุณยายไรไม่อยู่ค่ะ ถึงไงถึงเงาหมดเลยเพื่อนๆ พูด หน่อไม้ก็ออกเยอะเยอะ ดูเพื่อนๆกำลังเตกหน่อขึ้นมากัน นั่นเพื่อนๆ คุณยายไรไม่อยู่ค่ะ ถึงไงถึงเงาหมดเลยเพื่อนๆ พูดมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งทำไมคุณยายไรเด้อค่ะเด้อ โอ้ยพายุกระหน่ำ มึงน้ำจะทำยังไงเสียดายเด้เพื่อนๆ น่าเสียดายค่ะพุ่นน่ะ ยายตัดลงเด้อค่ะเด้อตัดหนึ่งไว้เนาะค่ะเนาะจะชมหน่อไม้ยามเลงเด้อค่ะเด้อ ยายไรยังพันมีเวลาทำเนาะค่ะเนาะ เสร็จภารกิจแล้วพุ่นเด้อค่ะเด้อคุณยายไรจังสิได้ทำ ราคางามแล้วงามแล้ว ยากหลานน้อยเด้อค่ะเด้อคุณยายไร จะทำยังไงเสียดายเด้เพื่อนๆ น่าเสียดายค่ะพุ่นน่ะ ยายตัดลงเด้อค่ะเด้อตัดหนึ่งไว้เนาะค่ะเนาะจะไปหมดแล้ว กบยายไรก็ไปหมดแล้วค่ะ โอ้ย ยากหลานน้อยเนาะค่ะเนาะยายไรแบบ โอ้ค่ะโอ้ยแต่ละกอเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวพรุ่งนี้ คุณยายสิหนึ่งไว้เนาะค่ะเนาะโอ้ยตอนนี้ แต่หน่อไม้เขาเพื่อนๆ คุณยายไรไม่อยู่ค่ะ ถึงไงถึงเงาหมดเลยเพื่อนๆ พูดไปหมดแล้ว กบยายไรก็ไปหมดแล้วค่ะ โอ้ยหน้าหน่อไม้เนาะค่ะเนาะคุณยายไรก็เอาหน่อไม้นี่แหละให้ชม คุณยายไรสอนหน่อไม้มันหลาย ดีจ้าเพื่อนๆสวัสดีเด้อเพื่อนๆ อาจ้าคุณยายไร ก็จะยากหลายเนาะเพื่อนๆเพื่อนเกิดดีขนาดเด้อค่ะเด้อ เกิด เมื่อก่อนนี่น้อยๆกับเพื่อนๆ เนาะ ก็จะทำหน่อไม้ดองค่ะเพื่อนๆ เนาะ ก็จะทำหน่อไม้ดองค่ะเพื่อนๆ เนาะ ก็จะทำหน่อไม้ดองค่ะเพื่อนๆ เพื่อนเกิดดีขนาดเด้อค่ะเด้อ เกิด เมื่อก่อนนี่น้อยๆกับเพื่อนๆ คุณยายไรไม่ว่างเนาะ หน่อไม้ค่ะหน่อไม้ จะทำยังไงเสียดายเด้เพื่อนๆ น่าเสียดายค่ะพุ่นน่ะ ยายตัดลงเด้อค่ะเด้อตัดหนึ่งไว้เนาะค่ะเนาะเป็นกอเป็นลำเมื่อไรเพื่อนๆ แต่เสียดายเนาะค่ะเนาะ เป็นกอเป็นลำหมดแล้วค่ะหน่อไม้คุณยายไรนี่ พรุ่งนี้เดี๋ยวจะไปหมดแล้ว กบยายไรก็ไปหมดแล้วค่ะ โอ้ยเพื่อนเลย คุณยายไรยังไม่มีเวลาเลยค่ะ ต้นข้าวกำลังเตกโกเตกใบงามคุณยายไร เป็นลำเบิดแล้วค่ะเพื่อนๆอ่าน เป็นลำหมดแล้วค่ะคุณยายไรไม่อยู่ เป็นลำเบิดแล้วเพื่อนๆเอ้ย บ่มีเวลาเห็ดน้ำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ หน่อไม้กิมซุงค่ะหน่อไม้กิมซุง โอ้ยพุ่นน่ะเป็นลำเบิดแล้วเพื่อนๆ ดู เป็นลำเป็นแถวเป็นแนวไปแล้วเนาะ ก็จะทำหน่อไม้ดองค่ะเพื่อนๆราคางามแล้วงามแล้ว ยากหลานน้อยเด้อค่ะเด้อคุณยายไร อะไรจัดการเนาะเพื่อนๆเนาะ เอามาทำหน่อไม้ดองเก็บไว้ได้กินนานเนาะเพื่อนๆเนาะ หญ้าก็งามงามเออคุณยายไร เป็นลำเบิดแล้วค่ะเพื่อนๆอ่าน เป็นลำหมดแล้วค่ะคุณยายไรไม่อยู่ แต่หน่อไม้ค่ะโอ้ยเป็นต้นเป็นลำหมดเลยเพื่อนๆเดี๋ยวจะได้จะได้เห็น ทำหนึ่งไว้เนาะทำหน่อไม้ดองด้วยค่ะเด้อ เยอะและเยอะมากมีแต่หน่อไม้ค่ะเพื่อนๆ คุณยายไรไม่อยู่ค่ะ ถึงไงถึงเงาพวกนี้เพื่อนๆ พูดเนาะ ก็จะทำหน่อไม้ดองค่ะเพื่อนๆ เพื่อนเกิดดีขนาดเลยค่ะเด้อ เกิด เมื่อก่อนนี่น้อยๆกับเพื่อนๆ ชมหน่อไม้ยามเลงเลยค่ะเด้อ เวลายังพันมีเวลาทำเนาะค่ะเนาะ เสร็จภารกิจแล้วผมเด้อค่ะเด้อคุณยายไรจังสิได้ทำ เพื่อนเลย คุณยายไรยังไม่มีเวลาเลยค่ะ ต้นข้าวกำลังเตกโกเตกใบงามอะไรจัดการเนาะเพื่อนๆเนาะ เอามาทำหน่อไม้ดองเก็บไว้ได้กินนานเนาะเพื่อนๆเนาะ เพื่อนๆ คุณยายไรไม่อยู่ค่ะ ถึงไงถึงเงาพวกนี้เพื่อนๆ พูดคุณยายไรไม่ว่างเนาะ หน่อไม้ก็หน่อไม้ ยากหลานน้อยเนาะค่ะเนาะยายไลแบบ โอ้ยทองดีกับทองเคก็วิ่งเข้าป่าเข้าคุณยายไลบัดงานเข้าเลย เพื่อน ป่าเพื่อนเลย คุณยายไลยังไม่มีเวลาเลยค่ะ ต้นข้าวกำลังเตกโกเตกใบงามโอ้ค่ะโอ้ยแต่ละโกเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวพรุ่งนี้ คุณยายไลกินหนึ่งไว้เนาะค่ะเนาะโอ้ยตอนนี้ เป็นหน่อไม้เขานี่ ยากหลานน้อยเนาะค่ะเนาะยายไลแบบ หน่อไม้ก็ออกเยอะเยอะ